ตำนาน ปลัดจ่าง เจ้าพ่อเขาใหญ่ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับป่าเขาใหญ่มาอย่างช้านาน ผู้คนที่เดินทางเข้าออกป่าแห่งนี้ ส่วนใหญ่จะต้องมาบอกกล่าวและขอขมาทุกครั้ง โดยมีการนำดอกไม้สด พวงมาลัย หมากพลู ผลไม้ อาหารคาวหวานต่างๆ มาถวายอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้เสียเลยก็คือเหล้าขาว ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องเซ่นที่เจ้าพ่อชื่นชอบเป็นที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีคนมาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอชัย ขอสารพัดขอทั้งเรื่องงานเรื่องทางบ้าน หรือเรื่องความรักก็ยังมี ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยที่สมหวังตามคำขอเหล่านั้น จึงไม่แปลกที่ชื่อเสียงของท่านจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ยิ่งหากถามคนในละแวกนั้น ต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า อิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเขาใหญ่นั้นมากล้น จนสามารถดลบันดาลตามคำขอได้จริง แต่คำขอนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และผู้ขอเองก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม หากจะย้อนไปดูประวัติของเจ้าพ่อเขาใหญ่นั้น ได้มีบันทึกเอาไว้ว่า ในอดีตนั้น ท่านคือปลัดจ่าง ซึ่งชาวบ้านในยุคหนึ่งรู้จักกันดี โดยเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นที่ตั้ง ท่านมีชื่อเดิมว่าจาง เกิดที่อำเภอเขานางบวช ในจังหวัดนครนายก ต่อมาท่านได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกองทัพ โดยมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย บรรดาหัวเมืองทิศบุรพา ในระหว่างรับราชการนั้น ท่านเป็นผู้เคยผ่านสนามรบกับประเทศใกล้เคียงมานับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งในการรบแต่ละครั้ง ท่านจะมีความมุ่งมั่นรักษาแผ่นดินของชาติเป็นอย่างยิ่ง จนเป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้ร่วมรบด้วยกัน แม้ว่าท่านจะเป็นคนที่ดุดันในเวลาทำสงคราม แต่เวลาที่บ้านเมืองสงบ ท่านก็ออกเยี่ยมเยือนชาวบ้าน และทหารอย่างเป็นกันเอง โดยท่านไม่ได้ถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใด หากว่าใครมีความเดือดร้อน ถ้าท่านช่วยได้ ก็จะช่วยอย่างเต็มที่ ทำให้ท่านเป็นที่รักของบรรดาผู้คนทั่วไป ด้วยความสามารถและคุณความดีที่ท่านปลัดจ่างได้ทำให้แก่แผ่นดินมาโดยตลอด ทางราชการได้รับมอบหมายให้ท่านเป็นผู้เก็บค่ารัชชูปการ หรือส่วยในอาณาเขตนครนายกทั้งหมด เพื่อมาแก้ไขปัญหาการเก็บค่ารัชชูปการ ที่ลดน้อยถอยลงทุกปี จึงพยายามควานหาบุคคลที่เหมาะสม เข้ามาดูแลพื้นที่ดังกล่าว หลายฝ่ายต่างมองว่าท่านปลัดจ่างนั้นมีความเหมาะสมมากที่สุด ทั้งเป็นคนมีความสามารถ ซื่อสัตย์ในการทำหน้าที่ และมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเป็นมิตรต่อผู้คน นอกจากนั้น ท่านก็ยังเป็นผู้หนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการรบ รู้จักสภาพภูมิประเทศในเขตนี้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย นอกจากนั้น หน้าที่ดังกล่าว ท่านก็ยังเคยปฏิบัติร่วมกับทางราชการมาก่อน ด้วยเหตุผลเหล่านี้ ท่านปลัดจ่าง จึงได้รับตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งคนในยุคนั้นยังจำติดตาภาพของท่าน ที่แต่งกายด้วยชุดสีแดง มีดาบเป็นอาวุธประจำกาย และมีม้าเป็นพาหนะคู่ใจ วีรกรรมความกล้าหาญของปลัดจ่างนั้นมีอยู่หลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้น มีการระบุในบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อครั้งที่ท่านได้ข่าวว่า อดีตลูกน้องของท่าน ได้ผันตัวเองไปเป็นโจร ตั้งเป็นชุมนุมโจรอยู่ที่บริเวณป่าเขาใหญ่ เมื่อสบโอกาส ก็จะออกปล้นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง จนสร้างความเดือดร้อนกันไปทั่ว ต่อมาในครั้งที่ท่านปลัดจ่างได้เกษียณอายุราชการ ทางราชการได้ขอร้องให้ท่าน ช่วยงานราชการอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย นั่นคือการทลายรังโจรในป่าเขาใหญ่ ซึ่งในขณะนั้น ท่านก็ตัดสินใจรับงานชิ้นนี้ด้วยความเต็มใจ เพราะถือว่าเป็นการช่วยเหลือให้ชาวบ้าน และคนทั่วไปอยู่กันอย่างเป็นสุข ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการไป ในขณะนั้นในป่าเขาใหญ่ ประกอบด้วยชุมเสือสำคัญอยู่ด้วยกัน5ก๊ก คือ ชุมนุมเสือจันทร์ เสือบุญ เสือใส เสือสำอาง และชุมเสือสองพี่น้อง ที่มีเสือล่าและเสือเย็นเป็นหัวหน้าชุมเสือ หลังจากที่ท่านปลัดจ่างได้ไปคุย กับหัวหน้าชุมเสือต่างๆ ปรากฏว่า ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ยอมที่จะสลายชุมเสือ แต่ก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำขอ ซึ่งภายหลัง ท่านปลัดจ่างได้มีการนัดให้กลุ่มโจรมาเจรจาที่ป่าหญ้าคา ใกล้หนองขิง การเจรจาครั้งนั้นต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน สุดท้ายจึงเกิดการปะทะกันอย่างหนัก เมื่อเสียงปืนสงบลง ก็พบว่า หัวหน้าโจรและลูกน้องจำนวนหนึ่งเสียชีวิตณที่แห่งนั้นไปเสียแล้ว นอกจากใช้ไม้แข็งแล้ว ท่านปลัดจ่างก็ยังใช้ไม้อ่อนด้วย โดยการพูดจาหว่านล้อมให้บรรดาชุมเสือต่างๆและชาวบ้าน ที่อาศัยล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่าเขาใหญ่ ให้ยอมย้ายลงมาอาศัยที่พื้นที่ด้านล่าง หรือพื้นที่ที่ทางราชการจัดให้ มีโจรจำนวนมากที่ยอมกลับใจโดยดี หนึ่งในนั้นคือโจรสองพี่น้อง ที่เพียงพบหน้าท่านเป็นครั้งแรก ก็ยอมลงจากหลังม้ามากราบท่าน สุดท้ายก็ออกบวชเรียนจนเป็นครูบาอาจารย์ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วบ้านทั่วเมือง แม้ว่าท่านปลัดจ่างจะเกษียณอายุไปแล้ว ท่านก็ยังคงช่วยเหลือชาวบ้าน และงานราชการอยู่เนืองๆด้วยความเต็มใจ จนกระทั่งท่านได้สิ้นลมหายใจในวัย 75 ปี ด้วยพิษไข้ป่า ซึ่งหลังจากนั้นทางชาวบ้านและผู้เกี่ยวข้อง ก็ได้ร่วมกันสร้างศาลเพียงตาให้ท่าน โดยสร้างใต้ต้นกระบอกใหญ่ ที่อยู่บนเขา ใกล้กับโรงเรียนวัดหนองเคียม ในจังหวัดนครนายก โดยพากันเรียกขานว่าศาลเจ้าพ่อปลัดจ่าง ส่วนความเป็นมาของเจ้าพ่อปลัดจ่าง กลายเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นั้นเกิดขึ้น หลังรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ โดยครั้งนั้น ท่านได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมพื้นที่เขาใหญ่ และเห็นว่าบริเวณดังกล่าวมีความสวยงามทางธรรมชาติเป็นจำนวนมาก แต่กลับมีปัญหาในเรื่องการบุกรุกป่าของชาวบ้าน ทั้งตัดไม้ทำลายป่า ล่าสัตว์ หรือสร้างที่อยู่อาศัยในป่าก็ยังมี ทำให้ปีพุทธศักราช 2502 ได้มีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติเกิดขึ้น มีการตรวจสอบพื้นที่ของเขาใหญ่โดยรอบ และตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2505 ถือว่าที่แห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย และต่อมามีการตัดถนนธนรัตน์เข้ามายังตัวเขาใหญ่โดยตรง หลังจากนั้นไม่นานทางจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้เกิดฝันถึงเจ้าพ่อเขาใหญ่ ต่อมาท่านได้นำความฝันดังกล่าวไปเล่าให้พลเรือตรีหลวง สุวิชานแพทย์ เจ้ากรมแพทย์ทหาร ผู้มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นที่ยอมรับกันทั่ว ซึ่งทางพลเรือตรีหลวง สุวิชานแพทย์ ได้ให้คำแนะนำในเรื่องนี้ว่า ต้องมีการตั้งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น จอมพลสฤษดิ์ก็ไม่รีรอ ได้สั่งการผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นจัดตั้งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งสุดท้าย หน้าที่ดังกล่าวได้มาตกลงที่อาจารย์ประมวล อุณหนันท์ หัวหน้ากองบำรุงกรมป่าไม้ในขณะนั้น โดยขณะนั้นอาจารย์ประมวลท่านมีหน้าที่ในการตรวจสอบและดูแลความเรียบร้อยบริเวณป่าเขาใหญ่อยู่ การตั้งศาลนั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่ยากในขณะนั้นคือ จะยกให้เจ้าพ่อองค์ไหนเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ เพราะในพื้นที่ดังกล่าวกว้างขวางเป็นอย่างมาก มีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนับร้อยศาล ท่านจึงตัดสินใจติดตามค้นหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยการสอบถามจากชาวบ้านโดยตรง ซึ่งต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 13 วัน ก่อนที่จะมีพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อเขาใหญ่มาสถิตในศาลแห่งใหม่ ก่อนการตรวจสอบครั้งนั้นจะเริ่มขึ้น อาจารย์ประมวลได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเขาใหญ่มาอย่างช้านาน ช่วยดลบันดาลให้ภารกิจในครั้งนั้นสำเร็จทันเวลาที่กำหนดด้วยเถิด ซึ่งหลังจากเสาะหาเจ้าพ่อเขาใหญ่องค์จริงเป็นเวลาหลายวัน จึงได้ข้อสรุปว่า มีเจ้าพ่ออยู่3 องค์ ที่น่าจะเป็นเจ้าป่าเขาใหญ่มากที่สุดคือ 1. เจ้าพ่อตาแดง เป็นเจ้าพ่อผู้ที่เป็นที่รู้จักกันมากในแถบอำเภอประจันตคาม ในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีพื้นที่ติดกับป่าเขาใหญ่เช่นกัน โดยชาวบ้านนั้นนับถือเจ้าพ่อตาแดงเป็นอย่างมาก จนมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า บ่อยครั้งที่ชาวบ้านเข้าไปหาของป่าล่าสัตว์ หาไม้หอมหรือสมุนไพรในบริเวณป่าเขาใหญ่ หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ก็พอจะมีคนรอดกลับออกมาได้เหมือนกัน โดยพวกเขาต่างเล่าตรงกันว่า ในขณะที่พวกเขาเดินป่าอยู่ ก็เห็นผู้หญิงแปลกหน้า เดินอยู่ในป่าคนเดียว เมื่อพวกเขาเห็นก็เดินตามไป แต่ไม่นานผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไป กลายเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ออกมาแทน ผู้ที่รอดกลับมาก็วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่รู้ว่าคนที่ไปด้วยกันแล้วหายสาบสูญไปไหน ถูกเสือกินไปแล้วหรือเปล่า ต่อมาจึงมีคำเตือนว่า หากเดินป่าในแถบนั้นแล้วเห็นผู้หญิงแปลกหน้า เดินอยู่คนเดียวในป่า อย่าได้เดินตามเป็นอันขาด ให้เดินเลี่ยงไป หรือหากเป็นไปได้ให้รีบออกจากป่าโดยทันที ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่ออาถรรพ์ของเจ้าพ่อตาแดง ส่วนเจ้าพ่อองค์ที่สอง ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อองค์ประธานของเจ้าพ่อทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณเขาใหญ่ก็คือ เจ้าพ่อเขาเขียว เป็นเจ้าพ่อที่มีศาลอยู่บริเวณตีนเขาเขียว ซึ่งเป็นปากทางเข้าบ้านพักสำนักนายกรัฐมนตรี จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน ระบุว่าเจ้าพ่อเขาเขียวท่านทำหน้าที่เรียบเรียง ดังในอำเภอของป่าเขาเขียว โดยในตอนแรกนั้น ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวเป็นเพียงศาลขนาดเล็กต่อมาได้มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ ให้ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิม นอกจากนั้นชาวบ้านยังเล่าถึงอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อเขาเขียวให้ฟังว่า ในครั้งที่บริษัทอิตาเลียนไทย ได้เข้ามาสร้างเส้นทางขึ้นเขาเขียวนั้น ได้ทำการลบหลู่เจ้าพ่อเขาเขียวเอาไว้ ทั้งที่ชาวบ้านเองก็ได้เตือนอยู่ก่อนแล้ว ภายหลังจากนั้นไม่นานช่างของบริษัทอิตาเลียนไทยคนหนึ่ง ดิ้นตายอย่างเป็นปริศนาใต้ท้องรถ ขณะที่กำลังซ่อมรถอยู่ โดยสภาพศพ ปรากฏเป็นรอยเขียวฟกช้ำบริเวณลำคอ จากนั้นมาก็ไม่มีผู้ที่กล้าลบหลู่เจ้าพ่อเขาเขียวอีก หากว่าเป็นภารกิจที่สำคัญและหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็จะทำการบอกกล่าวอย่างถูกต้องเสียก่อน ซึ่งทุกวันนี้ชาวบ้านก็ยังคงกราบไหว้ท่านอยู่ ยิ่งผู้ที่ต้องเข้าออกป่าเป็นประจำ ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรลืมปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง นอกจากสองเจ้าพ่อที่กล่าวมาแล้ว ยังมีเจ้าพ่อองค์ที่สาม นั่นคือเจ้าพ่อปลัดจ่าง ในจังหวัดนครนายก ซึ่งเจ้าพ่อท่านนี้แตกต่างจากเจ้าพ่อองค์อื่น ตรงที่เคยเป็นคนมาก่อน นอกจากนั้นในช่วงที่มีชีวิตอยู่นั้นก็ได้ทำคุณงามความดีต่อประเทศชาติมาโดยตลอด จนเป็นที่รักใคร่และนับถือของคนในสมัยนั้น ภายหลังนั้นชาวบ้านจำนวนมากที่อยู่บริเวณโดยรอบเขาใหญ่ ต่างยืนยันว่าเจ้าพ่อปลัดจ่าง ท่านเป็นเจ้าพ่อองค์ประธานของเขาใหญ่จริงๆอาจารย์ประมวล หัวหน้าคณะผู้สืบหาความจริงในครั้งนั้น ก็ได้เร่งการจัดสร้างศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่จนเสร็จสิ้นลง และก็ได้มีการทำพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อปลัดจ่างมาสถิต ในวันที่ 26 มกราคม 2504 และขนานนามว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่ในเวลาต่อมา และในวันที่ 26 มกราคมของทุกปี จะมีการบวงสรวงเพื่อระลึกถึงบุญคุณของท่าน ที่ช่วยปกปักรักษาพื้นป่าแห่งนี้มาโดยตลอด เมื่อศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จสิ้นตามกำหนดทุกอย่าง ชาวบ้านทั้งท้องที่และต่างจังหวัด ต่างก็แวะเวียนมากราบไหว้สักการะท่านทุกครั้งที่มีโอกาส มีคนนำข้าวของเครื่องใช้ อาหารคาวหวาน ดอกไม้ มาลัยมาถวายกันแน่นขนาด แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ที่ต้องจบชีวิตลงในป่าเขาใหญ่อย่างเป็นปริศนา เพียงแค่ลบหลู่ท่าน โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา